มาดูเครื่องนี้นะครับ เป็นของคุณสว่างนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ส่งเครื่องนี้เข้ามา อันนี้เป็นกล่องที่แพ็คมาเองนะครับ ไม่ใช่กล่องของมันครับ มาดู ยังไม่เคยแกะยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับ ดูด้านซ้ายด้านขวานี่นะครับ คิว ซี ยังอยู่ ฝาล่างไม่มีนะครับ คุณลูกค้าไม่ได้เอามาให้ แต่ดูตรงนี้นะครับ ยุบลงไปเลยครับ ที่จริงรุ่นนี้มันจะมีฝาครอบมาให้อยู่นะครับ ฝาครอบ แบบนี้ครับ ก็จะมีมาให้ แต่คุณลูกค้าไม่ได้ใส่มานะครับ ก็ทำให้ยุบแบบนี้ครับ และที่น่าตกใจก็คือจอหลุดลงไปด้านล่างเลยนะครับ นะถ้าแพ็คมาดีใส่กันกระแทกดีๆนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อย่างเครื่องอื่นนะครับ ส่งมาจากภาคใต้เลยก็มีครับ เราจะมาโทษขนส่งก็ไม่ได้นะครับ ก็อยู่ที่การแพ็คของเราด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะนะครับ